ช่อง สาม งัดไม้เด็ดสู้ช่อง เจ็ด กู้เรตติ้งคืนให้ช่อง เคาะแล้วโผละครล็อตใหม่ช่อง สาม กับ สาม เรื่อง สาม รส สอง แนวละครที่น่าดูทุกเรื่องนำทีมมาโดยแค้นผลงานของผู้จัดละครแอนทองประสมที่ได้แต้ว ณฐพรและนายณภัทรแสดงนำรวมทั้งเซอร์ไพรส์พิเศษกับการพลิกบทร้ายครั้งแรกของแอปทักษอรงานนี้เรตติ้งนอนมาแน่นอนต่อด้วยมาตาลดาผลงานจากนวนิยายดังขวัญใจนักอ่านกับการโคจรกลับมาพบกันอีกครั้งของเจมส์จิรายุและเต้ยจรินพรหลังเคยร่วมงานกันมาแล้วในภาพยนตร์ไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำปิดท้ายที่เรือนธาตุละครพีเรียดสุดแซ่บที่ได้นักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือมาประชันกันล้นจอนำโดยนุ่นสิริพันธ์และบูมสุภาพรด้านพระนางรุ่นจิ๋วก็น่าสนใจขึ้นแท่นนางเอกของอาอายกรณิตและพระเอกเต็มตัวตีธนพล